สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ
ต้นคิดทราบไหมคะว่าในการปั้นโอ่งมังกรขนาดบรรจุน้ำ2ปี๊บจะต้องใช้ดินเหนียวทั้งหมด 20 กิโลกรัม ถ้าครูมีดินเหนียว 116 กิโลกรัม จะปั้นโอ่งได้ทั้งหมดกี่ใบคะ
เมื่อปัดเสร็จแล้วได้6ใบครับ
ถึงแม้ว่าทางคณิตศาสตร์ ถ้าทศนิยม 0.5 ขึ้นไปให้ปัดขึ้น น้อยกว่า 0.5 ให้ปัดลง แต่เราต้องคำนึงด้วยว่าค่าที่ได้ต้องสามารถนำไปใช้ได้กับสถานการณ์จริง ในกรณีนี้ดินเหนียวที่เหลือไม่สามารถนำมาปั้นโอ่งได้เต็มใบ ดังนั้นต้องปัดเศษลงจึงได้ผลลัพธ์เป็น 5 ใบ ไม่ใช่ 6 ใบนะจ๊ะ
เข้าใจแล้วครับ เพื่อนๆเองเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปัดเศษขึ้นหรือลงบ้างไหมครับ ส่งความคิดเห็นมาร่วมสนุก และเตรียมรับรางวัลจากต้นคิดได้เลยครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี